ไดแอน เธอคลอดลูกออกมา ตัวเล็กผิดปกติ 17 ปีผ่านไป ลูกสาวเติบโตมาอย่างชาญฉลาดสองแม่ลูก ดูมีความสุข แม่ป้อนยา ทำกายภาพ ประคบประหงมดังไข่ในหิน ในวันหนึ่ง ลูกสาวเจอใบมรณบัตรของเธอ เรื่องราวชวนสงสัยจึงเกิดขึ้น แม่คือแม่ หรือแม่คือใคร การดูแลในทุกวัน ปกป้องหรือทำร้าย มารุ้นเอาใจช่วย และร่วมไขปริศนา รักอำมหิตนี้กันกับ Run 2020 สวัสดีคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าคอหนัง เปิดภาพมาที่รุ่งเช้าของวันหนึ่ง เป็นเวลา 6:45 สาวน้อยหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง เธอตื่นจากที่นอน เธอมีนามว่าโคอี้ เธอเป็นอัมพาตช่วงขา ทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็จะมีอาการไอและคลื่นไส้และอ้วกจนเป็นเรื่องปกติ ต้องทายาแก้ผื่นแดง และต้องกินยาเป็นประจำทุกวัน ที่บ้านจะมีเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการแบบเธอเป็นอย่างดี มีแม่ซึ่งก็คือไดแอนคอยดูแลอาหารที่มีประโยชน์ให้เธออย่างใส่ใจ ทั้งคู่ร่วมโต๊ะทานข้าว คุยกันหยอกล้อกันอย่างมีความสุขตามประสาแม่ลูก ทุกๆวันจะมีการตรวจค่าเลือดดูอินซูลินจากภาวะโรคเบาหวาน ถ้าค่าเกินก็จะฉีดยาเอง การทำกายภาพก็ได้รับการดูแลฟื้นฟูจากแม่อย่างดี แม้แต่การเรียนหนังสือแม่ก็จะเป็นคนสอนให้ทุกๆวิชา โลกของโคอี้ก็จะอยู่แต่ในบ้านกับแม่ เธอตัดขาดจากโลกภายนอก ชีวิตประจำวันของเธอจะวนเวียนแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆ มีแค่รุ่งเช้าที่จะมีช่วงเวลาตื่นเต้นหน่อย ตอนที่ไปรษณีย์มา เธอเฝ้ารอการตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่เธอสมัครไป โคอี้ใฝ่ฝัน อยากจะไปใช้ชีวิตข้างนอกไปเรียนแพทย์กับมหาวิทยาลัยในฝันของเธอ แต่ก็เป็นที่น่าผิดหวังเมื่อแม่ไปรับไปรษณีย์มา และบอกว่าไม่มีจดหมายเธอเลยสักฉบับเดียว ไดแอนรักและใส่ใจโคอี้มาก แม้แต่อาหาร เธอก็เลือกที่จะปลูกเอง เพื่อให้ได้ผักออร์แกนิกไร้สารเคมี เพื่อมาปรุงอาหารให้ลูกเธอในแต่ละวัน วันไหนวัดค่าอินซูลินได้ต่ำ โคอี้ก็จะดีใจมากๆ เพราะเธอจะได้ช็อกโกแลต1เม็ดเพื่อเพิ่มน้ำตาลในเลือด โคอี้ชอบช็อกโกแลตมากๆ โคอี้เธอเป็นเด็กฉลาดมาก เธอจะชอบประดิษฐ์และซ่อมนู่นซ่อมนี่ต่างๆ ด้วยตัวเองอยู่เสมอ แม่มาส่งยาก่อนนอนให้ โคอี้ก็รับยามากินอย่างว่าง่าย ด้วยความเคยชิน ก็มันเป็นแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว ส่วนแม่เมื่อให้ยาและส่งลูกเข้านอนแล้ว ก็ถึงเวลาส่วนตัวของเธอ แม่จะมีห้องใต้ดินที่เป็นบันไดแบบปกติที่โคอี้ไม่สามารถลงมาห้องนี้ได้ ซึ่งมันจะเป็นห้องส่วนตัวที่เป็นความลับของเธอ เช้าวันถัดมา แม่ไปซื้อของข้างนอกมา เมื่อแม่เข้ามาในบ้านก็มีโทรศัพท์ดัง แม่ก็เลยออกไปรับโทรศัพท์ด้านนอก โคอี้แอบไปขโมยช็อกโกแลตแต่ดันเจอยากล่องหนึ่งซึ่งฉลากข้างกล่องระบุว่าเป็นชื่อแม่ เมื่อแม่เข้ามา โคอี้ก็เลยรีบกลับไปนั่งทำตัวเป็นปกติ ไม่ให้แม่จับได้ว่าเธอแอบไปขโมยช็อกโกแลต ถึงเวลาเข้านอน แม่ก็นำยามาให้เธอเหมือนเช่นเคย พร้อมทั้งแม่บอกว่าวันนี้หมอเปลี่ยนยาใหม่มาให้เธอ โคอี้ก็มองที่ตัวยา มันก็เป็นเม็ดยาที่เธอเห็นเมื่อตอนกลางวัน โคอี้ก็เลยถามแม่ว่า เธอนึกว่าเป็นยาแม่ เธอก็เลยเล่าให้แม่ฟัง เรื่องที่เธอไปขโมยช็อกโกแลตแล้วเห็นยานี้ ฉลากข้างยา มันเป็นชื่อแม่ ซึ่งแม่ก็บ่ายเบี่ยง บอกว่ามันเป็นใบเสร็จเขาปริ้นออกมาแล้วก็แปะไปทั่ว อาจจะแปะข้างขวดยาก็ได้ ซึ่งคำตอบของแม่ มันก็ไม่ได้คลายความสงสัยของเธอเลย แต่คืนนี้ เธอก็ยังยอมที่จะกินยาที่แม่เอามาให้อยู่ดี แล้วก็หลับไป แต่เมื่อรุ่งเช้า เมื่อเธอเห็นเม็ดยานั้นอีกครั้ง ความคาใจที่มีอยู่เดิม ยิ่งกระตุ้นให้เธออยากรู้ความจริง ว่ายานี้มันคืออะไรกันแน่ เธอใช้ไอ้สิ่งประดิษฐ์ที่เธอประดิษฐ์ไปเอื้อมหยิบขวดยาจากตู้ยามา ขณะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงรถไปรษณีย์มา เธอก็รีบไปที่ประตูหน้าบ้าน เพื่อหวังจะได้จดหมายตอบรับจากมหาลัย พอเปิดประตูก็เจอแม่อีกครั้ง และก็เหมือนเดิม แม่บอกว่าไม่มีจดหมายเธอ เมื่อกลับเข้ามาในห้อง เธอก็เอาขวดยานั้นมาตรวจดูให้ละเอียดอีกครั้ง ยานั้นมันมีชื่อว่าไตกอกซิน และชื่อข้างฉลากเมื่อเธอดูอีกครั้ง มันกลับเป็นชื่อเธอ แต่เมื่อเธอสังเกตดีๆอย่างละเอียด ก็จะเห็นว่ามันเหมือนฉลาก มันแปะซ้อนฉลากอีกทีนึง เมื่อแกะด้านนอกออก ข้างในมันกลับเป็นชื่อแม่เธอ นั่นมันทำให้เธอยิ่งสงสัยหนักขึ้นไปอีก หลังจากนั้นคืนนั้นแม่เธอนำยามาให้ เธอก็แอบอมเอาไว้ แล้วก็คายเพื่อแอบเก็บเม็ดยานั้นไว้ ตกกลางคืน เธอหวังว่าจะมาหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ แต่มันก็ดันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเช้าวันถัดมา ขณะอ้วกอยู่ในห้องน้ำ เธอก็ได้ยินเสียงแม่ดังโวยวาย คุยในสายกับเจ้าหน้าที่อินเทอร์เน็ตประมาณว่าเน็ตที่บ้านมีปัญหาเมื่อไหร่จะซ่อมให้ เมื่อแม่วางสาย โคอี้ก็เลยถามแม่ว่าเมื่อไรจะใช้ได้ แม่ก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันอาจจะเดือนหน้า แล้วแม่ก็เลยย้อนถามโคอี้กลับว่ารู้ได้ไงว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ แล้วใช้ทำอะไร โคอี้ก็อ้างว่าเครื่องปริ้นเธอพัง เธอต้องการค้นคว้า และหาวิธีซ่อมในอินเทอร์เน็ต เมื่อแม่ได้ยินคำตอบนั้น เธอก็เลยไม่ติดใจเลิกสงสัย แต่ไม่ใช่สำหรับโคอี้ ความสงสัยที่ยังไม่ได้ไขข้อข้องใจ มันไม่ได้หายง่ายๆไปจากสมองเธอ วันถัดมา เมื่อแม่เธอไปรดน้ำที่สวนหน้าบ้าน เธอก็ได้แอบโทรศัพท์ สายแรกที่เธอโทรไปก็คือร้านขายยาที่จ่ายยานี้ แต่เมื่อเธอโทรติด ร้านขายยาก็จำเบอร์บ้านเธอได้ เธอก็เลยรีบวางสายกลัวแม่จับได้ ความฉลาดของโคอี้ยังไม่หมด เธอไม่ลดละความพยายาม เธอก็เลยกดเบอร์มั่วไป แล้วก็ไปติดปลายสายชายคนหนึ่งซึ่งตอนแรกปลายสายก็นึกว่าเธอเป็นพวกขายของประกันจะกดวางสายไม่ยอมช่วยแต่เธอก็ขอร้องอ้อนวอนจนเขาใจอ่อนยอมช่วยเธอโคอี้ให้ปลายสาย search Google หาความหมายของยาไตรก๊อกซินซึ่งมันได้ความหมายว่าเป็นยาที่ใช้สำหรับโรคหัวใจหัวใจเต้นผิดปกติหรือหัวใจล้มเหลวซึ่งเป็นยาที่ค่อนข้างอันตรายเมื่อโคอี้รู้ความจริงเธอถึงกับช็อกเธออยากรู้ว่ายาอันตรายแบบนี้ที่แม่ใช้กับเธอแม่ใช้เพื่อหวังผลอะไรกันแน่เมื่อตกกลางคืนก็ถึงเวลาอาหารค่ำเธอเลยออกไอเดียเพื่อหาเหตุไปข้างนอกโดยแซงถามแม่ว่าเราไปดูหนังครั้งสุดท้ายเมื่อใดกันคะแม่ก็เลยถามว่าเธออยากดูเรื่องอะไรเช้าวันถัดมาแม่ก็เตรียมตัวที่จะพาเธอออกไปดูหนังโคอี้เอายาที่คายทิ้งและเก็บไว้เอามาทั้งหมดซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายในการออกมาของโคอี้คือร้านขายยาเมื่อเข้ามาที่โรงหนังดูหนังได้ครึ่งเรื่องโคอี้ก็บอกแม่ว่าปวดฉี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่เมื่อออกมาได้เธอก็รีบตรงดิ่งไปร้านขายยาทันทีเธอพยายามอย่างมากที่จะไปให้ไวที่สุดก่อนหนังจบแต่พอมาถึงร้านขายยาคิวก็ยาวมากๆเธอจึงขอแซงคิวคนอื่นโดยใช้สิทธิ์ความน่าสงสารจากความพิการของร่างกายเธอซึ่งผู้ต่อคิวคนอื่นก็ยินดีให้เธอได้แซงคิวเธอเอาตัวยานั้นมาถามเภสัชกรโคอี้ถามเภสัชว่านี่คือยาที่เป็นชื่อแม่เธอเธออยากรู้ว่าเป็นยาอะไรตอนแรกเภสัชก็จะไม่ยอมบอกเพราะจรรยาบรรณแพทย์ไม่สามารถเปิดเผยความลับของผู้ป่วยได้แต่โคอี้ก็ไหวพริบดีเธอก็เลยหลอกเภสัชว่าเธอกำลังเล่นเกมทายคำใบ้หาสมบัติกับแม่เภสัชก็เลยดูข้อมูลชื่อยาในคอมและบอกเธอว่ายาเนี่ยมันเป็นยาที่ใช้สำหรับน้องหมาโคอี้ได้ฟังเธอก็อึ้งเธอก็เลยถามเภสัชว่าแล้วถ้าคนกินน่ะเอฟเฟกต์จะเป็นอย่างไรยังไม่ทันที่หมอจะได้ตอบไดแอนก็โผล่มาแต่ก่อนที่แม่จะถึงตัวเธอเธอก็พยายามถามย้ำกับหมอว่าถ้าคนกินจะเป็นยังไงซึ่งเภสัชก็ตอบว่าก็น่าจะทำให้ขาชาโคอี้ฟังถึงกับช็อกซ้ำนี่แม่กำลังทำอะไรกับเธอกันแน่เมื่อแม่มาถึงตัวเธอไดแอนก็ปักยาอะไรบางอย่างฉีดลงต้นขาของโคอี้แล้วโคอี้ก็สลบไปแล้วไดแอนก็พาตัวโคอี้กลับไดแอนโทรหาเภสัชคนนั้นให้โทรกลับมาหาโคอี้ให้หน่อยว่ายาตัวนั้นต่อให้คนกินก็ไม่เป็นอันตรายซึ่งแน่นอนว่าด้วยจรรยาบรรณแพทย์เภสัชคนนั้นก็ไม่ให้ความร่วมมือไดแอนครุ่นคิดอยู่นานว่าจะเอายังไงต่อดีแล้วความคิดมืดดำของเธอก็บังเกิดเธอ search คำว่าสารพิษต่อระบบประสาทในครัวเรือนนี่เธอต้องการจะทำอะไรกันแน่เมื่อโคอี้ฟื้นเธอเห็นอาหารที่แม่วางไว้ให้เเธอก็รีบตรงไปที่ประตู เมื่อบิดลูกบิดดูก็รู้ว่าประตูโดนล็อกจากด้านนอก แล้วเมื่อส่องหน้าต่างก็เห็นรอยล้อรถของแม่ แสดงว่าแม่ออกไปข้างนอก ด้วยความฉลาดและไหวพริบของเธอ เธอก็เลยนำเครื่องมือช่าง ที่มีรูปเป็นตะขอมาไขประตู มันไขออก แต่ข้างนอกกลับมีไม้ขวางไว้อีกชั้นหนึ่ง ตอนแรกโคอี้ก็หมดหวัง แต่เมื่อเธอเหลือบไปเห็นหน้าต่าง เธอก็มีความหวังอีกครั้ง เธอตั้งสติ เตรียมความพร้อมร่างกาย เช็คค่าเลือด เติมพลังงานให้เต็มอิ่ม เธอต่อสายไฟเข้ากับหัวบัตรกรี อมน้ำไว้เต็มปาก เธอพยุงตัวออกมาจากหน้าต่าง และพยายามกระดึบตัวให้ไปถึงหน้าต่างอีกห้อง เมื่อมาถึงก็เช็คให้แน่ว่าหน้าต่างห้องนี้เปิดไม่ได้ เธอก็เลยเอาบัตรกรีจี้หน้าต่างให้ร้อน แล้วพ่นน้ำใส่ ปฏิกิริยา อุณหภูมิต่างขั้ว ร้อนและเย็นมาเจอกัน ทำให้หน้าต่างแตก เมื่อเธอเข้ามาได้ แต่ด้านอาการหอบก็กำเริบ โคอี้พยายามรีบกระดึบตัวกลับมาที่ห้องของเธอ และเธอมาถึงชั้นเก็บที่พ่นและฉีดพ่นได้ทันเวลา เกือบตุยแล้วไหมล่ะโคอี้เราเมื่อพ้นแล้วก็รีบมาที่วีลแชร์เพื่อจะลงไปข้างล่าง แต่แม่ดันตัดไฟฟ้าบ้านไว้ โคอี้ไม่มีทางเลือก เธอก็เลยโยนวีลแชร์ลงไปก่อน แล้วตัวเธอก็พลาดตกบันไดลงไป โคอี้รู้สึกเจ็บปวดร่างกายเป็นอย่างมาก แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ เธอรู้สึกเจ็บปลายเท้าด้วย ก็ไหนว่าเธอพิการขา เธอจะต้องไม่รู้สึกส่วนนั้นสิ นี่แสดงว่าขาเธอไม่ได้พิการ เมื่อรู้ดังนั้น โคอี้ก็ดีใจมาก เลยลุกขึ้นมาฮึดสู้อีกครั้ง แล้วเธอก็ทำได้ เธอลุกขึ้นมานั่งบนวีลแชร์ได้ เธอก็รีบเข็นวีลแชร์ออกจากบ้านอย่างไว ในส่วนของแม่ที่เธอออกไปซื้ออุปกรณ์ภายในบ้าน และเครื่องมือช่าง เธอไปซื้อมาทำไม อันนี้ก็แอบสงสัย แต่ตอนนี้เธอกำลังกลับมาในฝั่งของโคอี้ เธอก็เข็นวีลแชร์ตามถนนมาเรื่อยๆอย่างเหน็ดเหนื่อย ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านของโคอี้อยู่ไกลเมืองมากๆ ในขณะนั้นมีรถคันหนึ่งกำลังขับมาเพื่อความปลอดภัย เธอก็เลยหลบเข้าข้างทางก่อน และเมื่อชะโงกหน้าออกมาดู มันก็คือรถของบุรุษไปรษณีย์ที่มาส่งเอกสารที่บ้านเธอบ่อยๆ เธอก็เลยตัดสินใจเข็นวีลแชร์ออกไปขวางหน้ารถทันที โชคดีที่รถไปรษณีย์เบรกทัน บุรุษไปรษณีย์ลงมา โคอี้รีบบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ บุรุษไปรษณีย์ก็ช่วยอย่างไม่ลังเล เมื่อกำลังจะเข็นเธอขึ้นรถใหญ่ ไดแอนก็มาเจอก่อน บุรุษไปรษณีย์ก็เลยเข็นโคอี้มาบังหน้ารถไว้ก่อน แล้วเขาก็เข้าไปเจรจา ไดแอนเมื่อลงจากรถได้ เธอก็ตรงดิ่งเข้ามาโวยวายว่าเธอเห็นโคอี้เลือดออก เธอจะเข้าไปหาโคอี้ให้ได้ บุรุษไปรษณีย์ที่ชื่อว่าทอมได้ต้านเอาไว้ไม่ยอมให้เธอเข้าไป เพราะโคอี้บอกว่าแม่ทำร้ายเธอ ไดแอนก็ไม่ยอม เธอพยายามร้องไห้ เรียกคะแนนความสงสาร บอกกับทอมว่า คุณหมอเปลี่ยนยา โคอี้ก็เลยเพี้ยน เธอเป็นแม่ เธอจะทำร้ายลูกได้อย่างไร ทอมบอกกับไดแอนว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เธอพูด แต่สภาพโคอี้ เธอดูกลัวและดูแย่มาก เขาขอเลือกที่จะเชื่อโคอี้ ไดแอนเห็นดังนั้น เธอก็เลยแสร้งจะโทรแจ้งตำรวจให้มาจับทอม ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วมาอยู่กับลูกสาวเธอ แล้วลูกสาวเธอก็ยังบาดเจ็บ ซึ่งทอมก็ไม่ได้กลัวคำขู่นั้น เพราะเขามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจ และเขาก็รู้ดีว่าแถวนี้ไม่มีสัญญาณมือถือ ทอมขอโทษไดแอนที่เขาไม่สามารถปล่อยผ่านและปล่อยให้โคอี้กลับบ้านไปกับไดแอนได้ ไดแอนก็เหมือนจะโอเค เธอก็เลยขอตามไปโรงพยาบาลด้วย เมื่อคุยกันเสร็จทอมก็รีบกลับมาหาโคอี้ ทอมถามโคอี้ว่าจะไปโรงพยาบาลหรือสถานีตำรวจ โคอี้เลือกที่จะไปสถานีตำรวจ ทอมเข็นโคอี้ขึ้นรถไปรษณีย์เสร็จกำลังจะปิดประตู ไดแอนโผล่มาจากด้านหลังปักเข็มที่ฉีดยาอะไรบางอย่างใส่คอทอม แล้วทอมก็ล้มฟุบไป โคอี้ตกใจมาก แล้วภาพก็ตัดไป เมื่อโคอี้ฟื้นขึ้นมา มันก็เป็นห้องใต้ดินที่เป็นห้องแห่งความลับของแม่เธอ ที่นี่จะเก็บความลับของแม่เธอไว้ทุกอย่าง แล้วเธอก็เห็นหม้อปรุงยาอะไรสักอย่าง แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นกล่องเอกสาร ซึ่งข้างในมีเอกสารเป็นจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่เธอได้สมัครไป นี่คือสิ่งที่เธอรอคอย และแม่ก็โกหกมาตลอด เมื่อรู้ดังนั้น เธอก็โมโหร้องไห้โวยวาย พังทำลายข้าวของทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า เธอผิดหวังกับตัวแม่มาก ขณะที่กำลังนั่งมองเอกสารที่เกลื่อนกลาดที่พื้นจากฝีมือเธอ ทันสายตาเธอก็สะดุดตาเข้ากับกล่องกล่องหนึ่งที่มันระบุว่าเป็นชื่อแม่เธอ เธอขยับรถเข็นเข้าไป หวังจะเข้าไปดู แต่สายคล้องก็ลังรถเข็นไว้ อุปสรรคมันไม่สามารถทำลายความอยากรู้อยากเห็นของเธอได้ เธอสละรถเข็นแล้วลากตัวไปจนถึงกล่องเอกสารกล่องนี้จนได้ เธอก็เจอกับใบเกิดรูปถ่ายแม่และเธอ และที่สำคัญรูปถ่ายของเธอในวัยเด็กคือเธอเดินได้ นี่เธอไม่ได้พิการ และที่พีคกว่านั้น เธอก็เจอใบมรณบัตรที่ชื่อผู้ที่เสียชีวิตก็คือเธอ ในใบนั้นเอกสารระบุว่าเธอเสียชีวิตหลังจากที่เกิด 2 ชั่วโมง 11 นาที ข้อมูลนั้นทำให้โคอี้ทั้งตกใจและสับสนว่านี่คืออะไร และเมื่อค้นไปเรื่อยๆ เธอก็เจอหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวเรื่องการลักพาตัวเด็ก ซึ่งในข้อมูลก็ระบุว่าการลักพาตัวในครั้งนั้น ผู้ก่อเหตุยังคงลอยนวลและยังจับไม่ได้ ซึ่งนั่นก็พอจะทำให้โคอี้เรียบเรียงเหตุการณ์ และสรุปได้ว่าไดแอนคลอดลูกและ 2 ชั่วโมงต่อจากนั้น ลูกเธอก็เสียชีวิตและโคอี้ก็คือเด็กที่เธอลักพาตัวมา เมื่อโคอี้รู้ความจริงทุกอย่าง เธอก็เสียใจมาก เธอไม่ได้คาดหวังให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ เพราะตลอดมาแม่ก็ดูแลเธอมาอย่างดี ตั้งแต่เล็กยันโต ขณะที่กำลังร้องไห้ แม่ก็โผล่มาจากความรักเปลี่ยนเป็นความไม่เชื่อใจและหวาดกลัว เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ลูกของแม่ เมื่อไดแอนรู้ว่าโคอี้รู้ความจริงแล้ว เธอก็โมโหจนสติหลุดมันยิ่งทำให้โคอี้กลัวหนักเข้าไปอีก เมื่อไดแอนเห็นลูกกลัวดังนั้น เธอก็ตั้งสติรีบเข้าไปปลอบลูกให้โคอี้เชื่อใจเธอ ความเชื่อใจมันมลายหายสิ้นไปแล้ว โคอี้ก็เลยบอกแม่ว่าแม่เป็นคนวางยาหนู ไดแอนได้ยินดังนั้น เธอโยนยาทิ้งทันที แล้วบอกโคอี้ว่าเราจะลืมทุกอย่าง แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ โคอี้ไม่สามารถวางใจให้กับคนที่วางยาให้เธอได้อีกต่อไป เธอบอกแม่ไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเธอ แต่ทำเพื่อตัวเอง สายตาของลูกที่ไม่วางใจเธอ ไดแอนเห็นดังนั้น เธอก็มาผสมยาอะไรสักอย่างที่มันมีทินเนอร์ผสมกับแอลกอฮอล์ เธอผสมมันเข้าด้วยกัน โคอี้เห็น โคอี้ก็เลยพยายามตะโกนถามแม่ว่าแม่จะทำอะไร แต่ไดแอนเธอก็ไม่ยอมตอบ พร้อมทั้งหยิบสลิงมาดูดยาออกจากหม้อปรุง โคอี้กลัวมาก เธอตะเกียกตะกายลากตัวมาที่ห้องเก็บของและล็อกประตู ลอดพ้นเงื้อมือของแม่แบบหวุดหวิด ไดแอนตะโกนคุยกับลูกให้เปิดประตู เกลี้ยกล่อมให้โคอี้ออกมา โคอี้ก็ไม่ยอมเปิด ภายในห้อง โคอี้เหลือบไปเห็นยาต่างๆมากมายในห้องนี้ ส่วนไดแอนที่อยู่ด้านนอก เธอเงี่ยหูฟังและได้ยินเสียงขวดยากระทบกัน เหมือนโคอี้กำลังทำอะไรสักอย่างในห้อง เธอรีบไปควานหากุญแจมาเปิดประตู โคอี้เจอยาฆ่าแมลง ไดแอนเปิดประตูเข้ามา แล้วโคอี้ก็พูดว่าแม่ต้องการหนู แล้วเธอก็กระดกขวดยานั้น กินยานั้นเข้าไปจนหมดขวด ไดแอนพยายามหายาล้างท้องด้วยความรนราน แต่มันก็ไม่ทันแล้ว โคอี้กระอักเลือดแล้ว แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล โคอี้ได้รับการล้างท้องทันเวลา เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เจ็บปวดและไร้เรี่ยวแรง ในขณะที่ด้านนอก คุณหมอก็กำลังคุยกับไดแอน ต้องขอชื่นชมว่าระบบบริหารการจัดการเมืองนอกคือดีมาก หากเด็กฆ่าตัวตาย เขาจะไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าเยี่ยม เพราะเกรงว่าเด็กจะก่อเหตุซ้ำ ตอนนี้ไดแอนมีสิทธิ์แค่มองโคอี้ผ่านกระจกเท่านั้น ฝั่งของโคอี้ เธอใช้เรี่ยวแรงที่เหลืออยู่กดปุ่มคุยกับหมอ เธอขอปากกา ตอนแรกคุณหมอก็จะไม่ให้ เพราะปากกามันแหลมคม มันเสี่ยงที่เธอจะใช้ก่อเหตุซ้ำ แต่มันก็มีอีกทาง คุณหมอเลยให้แท่งสีดินน้ำมันแทน พร้อมกับสมุดเล่มหนึ่ง โคอี้พยายามสุดแรงที่จะเขียนข้อความบางอย่างลงในกระดาษ แล้วจู่ๆสัญญาณฉุกเฉินก็ดัง มีเสียงประกาศตามสายว่า มีคนไข้ห้องหนึ่งอาการสาหัส หมอที่ดูแลโคอี้จึงขอตัวไปดูแลคนไข้ห้องนั้นก่อน เมื่อหมอไป โคอี้ก็หวาดกลัว ตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง มันแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วค่ากราฟก็ตัดไปจนเหลือศูนย์ กราฟหัวใจสงบนิ่ง เพราะว่าไดแอนเธอถอดเครื่องช่วยหายใจโคอี้ออก เธอบอกให้โคอี้หายใจด้วยตัวเอง แล้วคุณแม่โรคจิตก็เป็นคนพาโคอี้ออกมา ระหว่างทางโคอี้พยายามขอความช่วยเหลือ คิดจะกระดิกนิ้ว แม่ก็ใช้ผ้าคลุมเธอไว้ทั้งตัว พยายามส่งสายตา ความวุ่นวายในโรงพยาบาลก็ไม่มีใครสนใจมองเธอเลย เมื่ออยู่ในลิฟต์ไดแอนก็กระซิบบอกเธอว่า แม่รู้ว่าลูกกลัว แม่ทำร้ายลูก แต่แม่สัญญาว่าต่อไปนี้แม่จะไม่ทำให้ลูกรู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว และพูดทิ้งท้ายว่าลูกพูดถูก แม่ต้องการลูก แล้วเธอก็หัวเราะ ดูน่ากลัว สยดสยอง เหมือนคนโรคจิตเลย ไดแอนเข็นโคอี้ออกจากลิฟต์ โคอี้ก็ยังไม่หยุดความพยายาม เธอใช้สายตากวาดเรียกคนช่วย แต่มันก็เปล่าประโยชน์ บางคนก็เห็นแต่ไม่ได้ใส่ใจในขณะนี้ ตอนนี้หมอกลับเข้ามาในห้องแล้ว เธอก็เลยวอถามคนอื่น ว่ามีใครสั่งย้ายคนไข้ห้องนี้ไหม เสียงตอบรับจากในสายก็คือไม่มี แล้วผ่านสายตาเธอ ก็เหลือไปเห็นข้อความในกระดาษที่โคอี้เขียนไว้ว่า แม่ เมื่อความจริงปรากฏรปภ.ทั้งตึกก็สื่อสารถึงกันทันที ว่าให้สกัดคนออกจากตึกทางฝั่งปีกใต้ และปิดทางเข้าออกทั้งหมดรปภ.วิ่งกรูกันลงมา ฝั่งไดแอนก็เร่งเข็นรถหลบหนี แต่เมื่อมาถึงบันไดเลื่อน เธอก็เจออุปสรรคบันไดเลื่อนชำรุดใช้งานไม่ได้ โคอี้มองเห็นป้าย มหาวิทยาลัยชิงตัน คณะแพทยศาสตร์ อนาคตและความฝันเธออยู่ที่นั่น เธอก็คิดฮึดสู้ครั้งสุดท้าย ส่วนไดแอน เธอเห็นป้ายทางลาดที่ใช้สำหรับรถเข็น เธอจะลากวีลแชร์โคอี้ลงไป แต่มันไม่ขยับไดแอนแปลกใจมาก เมื่อเปิดผ้าดูก็เห็นโคอี้ใช้ขายันยึดพื้นไว้ โคอี้เธอขัดขืน สู้เต็มกำลังอย่างเต็มที่ด้วยแรงที่เหลืออยู่ เธอจะไม่ปล่อยให้โอกาสสุดท้ายของเธอหลุดลอยไป ไดแอนโกรธมากก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำอะไรลงไป เสียงรปภ.ก็ตะโกนลั่น สั่งให้เธอวางปืนลง แต่ไดแอนก็ดันขยับปืนเล็งสู้ ทันใดนั้นกระสุนก็สาดเข้าใส่ไหล่เธอทันที ไดแอนโดนยิงล่วงหงายหลังลงไป โคอี้ปลอดภัย แล้วชีวิตเธอหลังจากนั้น โคอี้ก็ไปเรียนแพทย์อย่างที่เธอฝัน วันนี้เธอมาเยี่ยมแม่ที่ทัณฑสถานหญิงแห่งหนึ่ง เธอมานั่งเล่าไทม์ไลน์ชีวิตของเธอ วันๆทำอะไรบ้าง รู้จักกับใครบ้าง แล้วใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน เธอดูมีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบัน เธอเองได้ใช้ชีวิตแบบที่เธอฝัน ส่วนแม่ก็อยู่ในที่ที่ควรอยู่ ก่อนจะไป เธอคายยา ซึ่งเป็นยาตัวเดียวกับที่แม่ใช้กับเธอ สายตาโคอี้มีเลสไนแต่สายตาแม่กลับหวาดกลัว หนังจบแบบนี้สะใจหรือน่าสงสาร เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หนังจบแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และไม่กดข้ามโฆษณา
Light me up with a bright smile on now.
เป็นกำลัง ใจให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
In the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing.